ค่ะสวัสดีค่ะ พี่แหม่มนะคะ ร้านก๋วยเตี๋ยวต้มยำริมคลองลำโพค่ะ จังหวัดนนทบุรีนะคะตำบลลำโพอำเภอบางบัวทอง อยู่ริมคลองนะคะ ใกล้กับโรงเรียนสารสาสน์วิเทศบางบัวทองค่ะ ร้านเรามีเป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำต้มยำโบราณนะคะ เป็นต้มยำหมู แล้วก็มีก๋วยเตี๋ยวแห้งก๋วยเตี๋ยวน้ำใสค่ะ ส่วนใหญ่ที่นี่เอ่อสิ่งที่เด็ดสุดก็คือน้ำซุปของที่นี่ค่ะ จะไม่เหมือนที่อื่นลองมาทานได้ เส้นหมี่อบแห้งไวๆเนี่ยเราใช้มาตั้งแต่เปิดร้านเลยนะคะ ร้านเราเปิดมา เจ็ด ปีเข้าปีที่ เจ็ด แล้วเราไม่เคยเปลี่ยนเส้นเลยค่ะ เราใช้เส้นหมี่ไวๆตลอด เพราะว่าเส้นเหนียวนุ่มแล้วก็แช่น้ำง่าย ลวกง่ายและที่สำคัญคือไม่หืน เวลาลูกค้าสั่งไปเนี่ยก็จะชมกันตลอดว่าอร่อยค่ะ ฝากร้านนะคะเอ่อร้านของเราเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวหมูซึ่งเปิดมา เจ็ด ปีกว่าแล้วนะคะ แล้วก็เป็นสูตรของเราโดยเฉพาะเอ่อถ้าทุกท่านจะมาเนี่ยเราเปิดเฉพาะเสาร์อาทิตย์นะคะ ตั้งแต่ แปดโมงเช้าถึง สี่โมงเย็นเลยค่ะ ลองมาชิมนะคะ แล้วก็มีขนมมากมายด้วยที่ที่ที่ขายที่ร้านค่ะ